สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมมือกับบริษัท FOMM Corporation ประเทศญี่ปุ่น และบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ลงนามความร่วมมือเปิดการทดสอบ รถยนต์ส่วนบุคคลพลังงานไฟฟ้า ซึ่งออกแบบตัวถังรถให้กันน้ำ สะดวกต่อการถอดเปลี่ยนและชาร์จไฟบ้านค่ะศาสตราจารย์สมนึกตั้งเติมสิริกุล ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรกล่าวว่า รถยนต์พลังงานไฟฟ้าตอบโจทย์สภาพแวดล้อมเมืองไทยค่ะ
ครับคือทางสถาบันเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายที่จะพยายาม ช่วยพัฒนารถนะไฟฟ้าระดับแบบนี้เนี่ยให้มันมีความฉลาด มากขึ้นนะความฉลาดนี่มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง นะเช่นในเรื่องของการนำทาง ความปลอดภัยที่มันเพิ่มมากขึ้นอะไรทำนองนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าทำให้มันเหมาะกับไอ้สภาพการใช้งานเนี่ยในประเทศแถบ บอกแถบนี้นะฮะแถบไทยแถบ Southeast Asian คือจริงๆแล้วเนี่ย เครื่องยนต์ที่ใช้สันดาปเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับก๊าซพิษอื่นๆเนี่ยเป็นปริมาณที่มากมาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน sector ที่เป็น transport มันปล่อย CO2 เยอะที่สุดอยู่แล้วนะ ทีนี้ถ้ามีการใช้รถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้มากขึ้นเนี่ยแน่นอนเลยว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะลดลง นะเป็นอย่างมากมายแล้วเทคโนโลยีของการใช้ การผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันซับซ้อนน้อยกว่าเทคโนโลยีของการใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในนะฮะเพราะในอนาคตผมเข้าใจว่า อุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะกระจายไปมากขึ้นนะครับ
ประธานกรรมการบริหารบริษัท FOMM Corporation Japan ระบุว่าการพัฒนาครั้งนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ถือว่าเป็นรถยนต์ขนาด 4 ที่นั่งที่เล็กที่สุดคันแรกของโลก ออกแบบตัวถังรถให้กันน้ำ ขอบล้อที่เป็นใบพัด ทำให้ลอยตัวพร้อมขับได้ในน้ำส่วนแบตเตอรี่เป็นรูปแบบของคลาสเซต สะดวกต่อการถอดเปลี่ยนและชาร์จด้วยไฟบ้านทั่วไป ภายในติดตั้งระบบทำความเย็นกำลังสูงและประหยัดพลังงาน พร้อมเลือกไทยเป็นฐานการผลิตเพียงประเทศเดียวเท่านั้น และส่งออกไปยังภูมิภาคอื่นๆ รถยนต์ไฟฟ้าเป็นนวัตกรรมที่มีโอกาสเติบโตสูง และไทยมีความพร้อมในระดับแถวหน้าของอาเซียน ทางด้านบุคลากรและแหล่งวัตถุดิบ แต่ยังคงต้องศึกษาพัฒนาต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐค่ะ